อันนี้เขียนใส่ ตรงกลางเลยเหรอ ฝั่งนี้
8สวยที่สุดนี่เห็นไหมสวย ตัวนี้กับตัวนี้เป็นตัวเดียวกันนะลูกนะ รู้ปะ
ตัวใดปูเดียวกันปู ตัวใดครับ
6 9
โอ้6 กับ 9นะปูเนาะ
ตัวนี้
ละเอียด ละเอียด
ไม่
ครับ
เขียนนี่เด้อ 8เอาตัวนี้เด้อ 8
เสร็จ
8ไม่แม่นนี่เอานี่ 8นี่เห็นบ่ตัวอย่างนี่ตัวอย่างนี่
8คือตัวที่ข้างบน
มันก็น้อยเด็ก ยังอีกอ่ะเนาะ นี่ไหม เดี๋ยว เอานี่เอานี่เอานี่
958
คือแปดได้เห็นลูกแปดอยู่ข้างบน
โอ้ เอาสามเอาเก้าหา
นี่
เออ359
อ่า
ลงไหม
เอาไหม
แปดได้เดี๋ยวผู้ใดสิ
เขียนเยอะ เอาไหม
ขีดออกแล้วบ่ปูหรือเขียนขีดออกเขียนใหม่หรือเปลี่ยนหน้าใหม่
เปลี่ยนนาม
ขีดไหม
เขียนแบบเก่าแบบงานไหม
เดี๋ยวเขียน คือปูเขียนนี่ ขีดออกสิ่งลงนะอันนี้
อ่า
ไม่ค่อยเห็นหุ่น อันไหนมันบ่เห็นหุ่นมึงเป๊กมันบ่เห็นหุ่นเลยเนาะ
ยกเนี่ย
น้ำมาก่อน
อืมไปยก
นี่มันมองตั้งนี่
ตัดลงหมด
เอา
เอานั่นไหม
มันผิดหน้า
มาจากใช้เนาะ
ว่าอยู่สักเถอะว่าอย่าง
เอาจะเฝ้าอย่าเฝ้า เป็ดก่อนเป็ด
เป็ดก่อน
คันปู่ให้ทั้งสองก็เอาทั้งสองนั่นล่ะ ก็ขึ้นอยู่กับปู่เนาะ
แล้วของกู จืดตัว
ปู่กับนาคน้อยก็สิว่าอันเดียวกันบ่ปู่ ถ้าคนบอกนาคนาคน้อยเขียน
ไม่ก็
ปู่บอกนาคน้อยเขียนให้ยังถืออยู่เนาะ
กัน ตัวกลางยังจะไปบอกตรงใจเนาะ หน่อยเนาะ หน่อยตั้งแปดไปหน่อย ตั้งแปดไปหน่อย อันนี้สองสองสอง
120 บาท
สองหน่อยเด้อ
ว่ามัน ขึ้นก็กินได้
สอง เก้า อันนี้ ห้า อันนี้ห้า แม่นบ่ล่ะ 2 กับ 9 บวก 3
เก้า
9 บวก 3ครับ
บวกสาม
บวก 3
แล้วก็บวก
บวก 3
เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาบอกสองตัวนะ
โอ้มืออื่น
บอกทีเดียวมันสิบ่มาหาเฮา
โอ้ครับ
น้อยๆเนาะ
ครับอาจารย์เลือกเขียนวันที่เลยแล้วกัน
ก็เอาวันที่อันงวดที่มันจะออกนะ1 มีนา
น่ะ
หนึ่งเขียนเป็นเลขเป็น
มันจมน้ำน้ำขอล้าง
6 มือ1มีนา65
เพิ่นนั่งดึงเพิ่นขึ้นนั่นแหละอย่าเพิ่นจมน้ำเด้
กูก็ลืมข้าวเนาะ
โอ้ยอย่าลืมข้าวเด้อปู
เพิ่นเอาน้ำไปแช่น้ำไว้
แช่จ้วห่วงแต่เลี้ยงเด็กเลี้ยงดู
นี่
ฝ้าวกินฝ้าวเดี่ยวนี่
ใกล้แล้วปูใกล้แล้ว
ให้เที่ยหนึ่งมันก็บ่พอเอาเที่ยสองเที่ยสามลูกหลาย
เออแต่เพิ่นถืออีกเที่ยนึงเนี่ยคือได้ค่าปลาแล้วก็ได้ค่าไก่ก็แบบ
โอ้ป้าก็ให้เดียวไก่ก็ให้เดียวเอาหยังอีกฉัน
หมู
เอาผัก
เอาหมูหมูก็ดี
ผัก ปูเอาค่าผักตัวบัดนี้
บ่
จ้า
เอาข้าวผัก
จ้าปู
นั่นเลยเอาข้าวผัก
อืม
ข้าวผักเด้มันจะให้กูบอกให้ข้าวผัก
ค่าซ่อมผักนู่นล่ะปู
บ่ได้พระก็ให้ไปเที่ยหนึ่งน่ะเอายังดุเถอะพระก็ดีก็สิให้ค่าผักพอบ่
บ่ให้ละพ่อได้อปู
ค่าผักค่าไก่ค่าปลาก็เอาไปอีกคนงามอีกคนงามค่าปลานี่ค่าผักนี่ค่าไก่ก่อนนะ
อืม
นี่อีออมอ้อม
แม่
อันนี้ให้เจ๊น้อยเด้อให้เจ๊น้อย
เจ๊น้อย
สีน้อย
เอาเจ๊น้อยเจ๊น้อยเจ๊น้อยกระสอบ
ขอบคุณนะปูบ่เกี่ยวกับอีหลางเดี๋ยวแต่มันทำแล้วอีหลางมันเป็นกูเนาะมาเกี่ยวกันได้น้อยๆเนาะ
จ้า
ไม่ใช่ไม่ไงกูแม่
ไม่ใหญ่หลานคือเก่าดอกปู
นะ
ไม่ใหญ่หลานคือเก่า
มันสั่งแง่หมวกกูก็ห่างงี้ละหน่อยทุลาอีหยังกูเนาะ เออ ดีก็ให้ เงินก็ให้ เหลือแต่บุญบารมีแล้วลูกเด้อ อีดำมาได้ ชูตาแสบ
เอาอีกแล้วเลย
เอามันก็กินไปแล้ว นี่น้ำลายไหลไปเกลือ
ไหลไปเหล่าบ่ไหลไปเหล่า
ไหลไปเหล่าก็เพิ่นกินเหล้า
ไหลไปเหล่าเรา
เห็นเพิ่นกินเหล้าบ่หนีเลย
กินเหล้า ปู่ว่ามาเด้อ กินเหล้า ส่งมาเสียบ่ส่งก็มีแค่นี้
ได้หรอปู
นั่นเองหน่อย เขาว่ามันดูตัวไปเอาไปกิน
เขาว่ามันดกดึกแล้วมากิน
ผู้ใดอยากกับไปมากินมันแบบนุ่มดุเลย
มันตกครัวตกครัว ได้แค่หนึ่งก็เอาแค่สอง กูก็ขาดกูเนี่ยเนาะช่วงน้ำหนักเออกูเลยไม่ได้กูก็เป็นหมุนซอยบ่ได้แล้วเอิ้นกูมาเลยเนาะ เนาะ มาไวอยู่เลย อยากเอามาเนี่ยเลย
คิดฮอดตัวเนาะ
อืม
ชัดเจนนะครับเนาะ นี่นะครับ พิจารณาเด้อ FC สุผู้สุคนเด้อ
เน้นที่ 8
พิจารณาอ้าวเพิ่นบ่หันวงนะครับ แต่เพิ่นนี่แบบว่า 529 บวก 3 นะครับเนาะ นี่ครับเลขหลักเพิ่นก็ตัดอยู่ที่ 4 คือเก่าแหละครับ ตัดอยู่ที่ 4 คือเก่าครับ 4 มามาเพิ่นว่านะครับ นี่ 8 อยู่ข้างบนนะครับเนาะ 8 อยู่ข้างบน ท่านว่ามื้ออื่นบ่ครับ เพิ่นว่าสิให้สองโตนะครับ เพิ่นตั้งสิวงให้นะ ประมาณนี้นะผมเนาะ นี่ครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดทางช่องนะครับพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องรวยๆปังๆเฮงๆนะครับเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ทางเหนือใต้นะครับเนาะ ทางต่างประเทศ เอาคลิปนี้แอดจะไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ คลิปหน้าจังพ้อกันใหม่นะครับเนาะ ขอคำว่า